น่ารักชี้ดาวเขาห้ามเสียงดังจ้าเขามีป้ายจ้า special สุดๆ ทั้งรักทั้งหลง แจ็คกี้ทำผิดตรงไหนคะคุณพี่ มี prop ด้วยค่ะ
Lady Jackie ค่ะ
สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะ วันนี้มาแบบใหม่แบบเรียบร้อยแบบกุลสตรีนะคะ เพราะว่าวันนี้แจ็คกี้ใส่ชุดไทย มีความยังไง น่ารักชี้ดาว แต่ต้องพูดเบาๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะแจ็คกี้อยู่ที่วัดพระแก้วค่ะ จะบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเมืองไทยของเรามีพิพิธภัณฑ์เยอะมาก แต่ว่า
คนก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยได้เที่ยวกันวันนี้แจ็คกี้ก็เลยมา
เปิดศักราชการเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เรามาเริ่มกันที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ผ้าจะสวยงามอลังการงานสร้างขนาดไหน ไปชมข้างในเลยค่ะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า
เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ ก็บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการร่มเย็น โอ้ my god
อ่ะเข้ามาถึงปุ๊บอย่างแรกที่เราจะต้องเห็นนะคะนั่นก็คือ
เคาน์เตอร์บริเวณนี้เราไปคุยกับพี่เขาสักหน่อยสวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่ค่ะอยากทราบจังเลยที่นี่เปิดปิดเวลากี่โมงคะ
ที่นี่นะคะเราจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะแล้วก็ปิดสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งนะคะแล้วก็ปิดขายตั๋วเวลาสามโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ สี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งอ๋อ อ๋อบิดขายตั๋วตั้งแต่สามโมงครึ่งเลย อย่างนี้ราคาบัตรเท่าไหร่คะเนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับคนทั่วไปค่ะก็จะมีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนทั่วไป
นักเรียนนักศึกษาห้าสิบบาท
สำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีเห็นบอกว่าเข้าฟรีถูกไหมคะโอเค
ผู้สูงอายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปจะเหลือแปดสิบบาท
อ๋อก็เหมาะสมนะคะกับการพาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมชมที่นี่มาตรฐานความปลอดภัยก็คือเลิศมากเราไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะเรียนเชิญทางด้านนี้ค่ะมาถึงก็เช็คอินสักนิดหนึ่งนะคะเรียนเชิญคุณผู้จัดการถ่ายรูปให้ดิฉันนิดนึงนะคะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ทีมงานคุณภาพบอกได้แค่นี้เลยนี่ช่างผมที่มือข้างนึงเนี่ยแทบจะแบบเอาเหล็กเชื่อมกับหวีไว้เลยนะเพราะว่ามือไม่เคยปล่อยหวีเลย
ผมลูกสุขภาพไม่ค่อยดีอะค่ะแม่ก็ต้องหวีตลอด
บูกี้นะคนผมไม่ดีแปลว่างานเยอะอาจารย์เอกบอกผมสวยๆก็นอนอยู่บ้านไปเถอะจ้ะ
งานเยอะ
กุ๊กกรู ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
มาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้นะคะทุกคน
ชั้นหนึ่งคือเย็นสบายเขาอนุญาตให้ถ่ายรูปได้
แล้วดูสิคะเสาทุกอย่างเป็นหินอ่อนคือสวยมากจริงๆมาถ่ายกันได้เลยนะคะแต่แค่ว่าจะต้องแต่งตัวสุภาพแค่นั้นเองเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่ากฎเขาเป็นยังไงว่าเออจะต้องแบบว่า
ใส่เสื้อผ้ายังไงให้แบบสุภาพที่สุดเพื่อที่จะมาที่นี่นะจ๊ะเพราะว่าอย่าลืมว่า
นี่อยู่ในเขตพระราชวังนะจ๊ะเอาไปจ้าไปต่อจ้าใส่แมสด้วยจ้าเขาห้ามเสียงดังจ้าเขามีป้ายจ้าเมื่อกี้เห็นแล้วสะอึกเลย
แต่ว่าวันนี้จะไม่เห็น Lady Jackie โวยวายหรอ
งดโวยวายนะคะเพราะนี่คือแบบสับแบบใหม่
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา
เอาละค่ะทุกคนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่สามารถบันทึกวิดีโอแล้วก็บันทึกภาพได้ ดังนั้นสิ่งที่จะได้เห็นจากข้างใน เฉพาะใน Lady Jackie เท่านั้น special สุดๆ เรียนเชิญค่ะ และนี่นะคะก็คือโซนแรกนะคะ คือนิทรรศการที่มีชื่อว่าด้วยพลังแห่งรักนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันจ้า เท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นฉลองพระองค์แบบต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยนั่นเองนะคะ ก็คือสวยงดงามมากๆ อันนี้คือเท่าที่ไปหาข้อมูลมาคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ให้ทางเบอร์แมนมาทำเป็นชุดแบบว่าชุดกลางวันอะไรแบบนี้ให้ใช่ไหมคะจนแบบว่าเราก็เริ่มแบบให้ทางเบอร์แมนมาทำเป็นชุดไทยมากขึ้น เขาบอกว่าเป็นกุศโลบาย
ให้คนต่างชาติได้มาเห็นผ้าไทยของเรามากขึ้นถูกไหมเออ
เมื่อก่อนชุดประจำชาติผู้หญิงก็ยังไม่ค่อยมีเนาะพระพันปีหลวงเนี่ยแหละที่เป็นคนแบบว่าฟื้นฟูจนตอนนี้เรามีทั้งหมดแปดแบบด้วยกันเออเป็นไงนี่แค่องค์แรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าองค์อื่นๆจะเป็นยังไงคะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา
ภาพที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นพระฉายาลักษณ์ฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองพระพันปีหลวงสวยมากเลยเนาะสวยจริงๆห้องนี้นะคะก็จะจำลองเป็นรถไฟนะคะสมัยตอนที่ท่านไปเยี่ยมราษฎรเนาะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
นักท่องเที่ยวเหรอคะ
นักท่องเที่ยวค่ะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้า
อ๋อ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้า
ใช่
สวยงามนะคะ
สวยงามค่ะ
อ่าสวยงามสวยงาม
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู
และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะของพิพิธภัณฑ์ผ้า
ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆห้องนี้ก็อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมจริงๆเพราะว่า
เป็นฉลองพระองค์ฝีมือของดีไซเนอร์ไทยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันไม่ได้มีแค่ฉลองพระองค์เท่านั้นนะคะยังมีพระมาลาด้วยเพราะว่าอย่างที่เราเห็นตามรูปภาพต่างๆคือพระพันปีหลวงของเราก็คือชอบใส่พระมาลามากๆ
กุ๊กกรู ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
ดูมาแบบหนำใจมากจะบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็น
ดีไซเนอร์ต่างชาติหรือว่าจะเป็นดีไซเนอร์ของประเทศเราเองเนี่ยนะคะอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยนั่นก็คือว่า
ท่านก็ยังคงอนุรักษ์ใช้ผ้าไทยเป็นหลักเนาะเพราะอะไรอะคะ
เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจ
ให้ชาวบ้านเนี่ยมีกำลังใจในการทอผ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็อนุรักษ์ไว้
อืมอย่างแบบว่าประชาชน
ทั่วไปที่ทำการทอผ้าทออะไรบางคนเขาก็อาจจะไม่เชื่อว่าผ้าที่เขาทำจริงๆที่ชาวบ้านใส่กันเนี่ย
พระราชินีจะใส่หรออะไรอย่างนี้ถูกไหมนะคะ
ก็เลยก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ผ้าค่ะ
อ๋อ
ก็อยู่ภายใต้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ผ้าบาติกซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะในส่วนของผ้าบาติกเริ่มค่ะเดินค่ะนี่คือนิทรรศการผ้าบาติกในพระปิยมหาราชสายสัมพันธ์สยามและชวาชุดที่สาม เราจะไปดูกันนะคะว่าไทยและอินโดนีเซียมีความเป็นผ้าร่วมกันได้อย่างไร เชิญด้านในเลยจ้า ผ้านุ่งสโรงผืนซ้าย สันนิษฐานว่ามาจากโรงเซียนผ้าของนางแคโรลีนาโจเซฟินาวอนแฟรงค์เคอร์มองเซมารัง
เมืองเซมารัง
เมืองเซมารัง
แต่ว่าถ้ายาวๆจะเป็นชื่อของเจ้าของโรงเขียนผ้า
อ๋อ เมืองเซมารัง
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู
นี่ก็คือผ้านุ่งสโรงแบบบังบีรูอูงัน นี่คือชื่อทั้งหมดใช่ไหมคะจ๊ะ
เมืองเมืองนี้อะค่ะเขาจะมีจุดเด่นในการเรียกผ้าตามสีค่ะก็คือบัง
ค่ะ อืม
คือสีแดงค่ะ
อ๋อ
บีรูสีน้ำเงินแล้วก็อูงันสีม่วงค่ะก็คือเพื่อผืนผ้าผืนนี้ค่ะจะเป็นการใช้สีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงก็เลยเรียกว่าบังบีรูอูงันค่ะ
อ๋อ นี่ไงบังบังงันก็คือสีแดงทั้งหมด นี่จากลาเซเหมือนกัน
ใช่ค่ะแถวนี้ทั้งแถวจะเป็นลาเชงหมดเลยอันนี้เป็นบังบีรูอูงันเหมือนกันค่ะเป็นความเชื่อเรื่องปลาคาร์ฟกระโดดข้ามประตูมังกร
ค่ะ ปลาคาร์ฟกระโดดข้ามประตูมังกร
ใช่ สื่อถึงความเพียรพยายามค่ะแล้วก็เป็นการอวยพรให้ลูกชายเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบเข้ารับราชการตามความเชื่อของจีน
นี่ไง นี่ไง ขั้นตอนการเขียนผ้าบาติก อ๋อ เขียนขี้ผึ้งก่อน ย้อมสีแรกด้วยสีแดง หลังจากนั้นเขียนขี้ผึ้งอีกหนึ่งครั้ง เพื่อไม่ให้สีน้ำเงินไปผสมกับสีแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก่อนเขียนขี้ผึ้งเนี่ยคือจะต้องร่างลายร่างก่อนค่ะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่คล้ายกับปากกาค่ะเราจะเรียกว่าจันติ้งอะค่ะแล้วก็ใส่แว็กลงไป
Painting อืม
เนี่ยค่ะเนี่ยตามตามรูปเนี้ยค่ะ
อ๋อ น้องคนนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ
น้องคนนี้ โอเค
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
อ๋อ
แล้วบริเวณที่มันมีแว็กอะค่ะมันจะไม่ติดสีแล้วพอไปย้อมเนี่ยเอาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนสีเราก็ต้องพับไอ้ตรงที่เราลงสีแรกไปแล้ว
ค่ะ อืม ด้วยขี้ผึ้ง
ใช่ค่ะแล้วก็ทำซ้ำจนกว่าจะได้สีที่เราพอใจ
อืม อืม โซนต่อไปนะคะ เป็นของยกยากาตากับสุรากาตาถูกไหมจ๊ะ นี่คือผ้าตัวอย่างลายนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นลายอะไรนะคะ
ลายฮุก
ลายฮุก
ลายนี้จะใช้เฉพาะในบุคคลชั้นสูง
บุคคลชั้นสูงเท่านั้น อ๋อ
ผ้านุ่งอันนี้ค่ะที่เป็นฉลองพระองค์จำลอง
อ๋อ อันนี้คือฉลองพระองค์จำลองของรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะอ่า
รัชกาลที่ห้าค่ะจะจำลองมาจากพระฉายาลักษณ์ด้านหลังค่ะใช่องค์จริงนะคะเป็นองค์จำลองแต่ว่าพระมาลานี้เนี่ยเป็นองค์จริงอันนี้ค่ะจะเป็นผ้าที่มีขนาดใหญ่กว่าผ้าสรงหรือว่ากายปัญจังค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่องค์จริง อ่า ค่ะ
เรียกผ้าแบบนี้ว่าโดโดดค่ะ
โดโดดเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะโดยมีชื่อลายอันนี้ชื่อลายปารังบารองค่ะเป็นสามารถสวมใส่ได้เฉพาะสุลต่านแล้วก็คิงเท่านั้น
ปารังบารอง อ่า โอเคได้
แต่ว่าในส่วนของพระมาลาโกลุกอะค่ะจะเป็นพระมาลาองค์จริงซึ่งทำจากขนบีเวอร์มีการดุนลายแล้วก็ลงยาแล้วก็จะมีผืนสิริกิติ์อะค่ะตอนปี สองพันห้าร้อยสาม พระพันปีกับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะก็ได้ไปเยือนอินโดนีเซียค่ะแล้วก็ประธานาธิบดีซูการโนในขณะนั้นนะคะ
ค่ะ เยือนอินโด อืม ค่ะ
ก็ได้เห็นถึงพระสิริโฉมอันงดงามแล้วก็พระจริวัตรอันงดงามค่ะก็เลยได้มีการให้ช่างเขียนเนี่ยออกแบบลายนี้ขึ้นมาเพื่อทูลเกล้าถวายค่ะ
ค่ะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู ยังไงจ้า รู้จักกันแล้วนะ
ก็คือคุณพี่บอกเมื่อกี้ว่าผ้าบาติกเนี่ยมีการเอาไปทำเป็นผ้าโพกหัวอะไรต่างๆให้เราได้ไปซื้อใช้กันด้วยที่ร้านค้าถูกไหม
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันก่อนเริ่มต้นการช้อปปิ้งจะได้จิตใจ
ฟูนะคุณพี่ New Normal
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคเชิญคุณพี่ New Normal ค่ะไปค่ะทุกคนเข้ามาสู่โซนร้านค้านะคะสิ่งแรกที่เราเห็นนะคะนั่นก็คือผ้าไหมพิมพ์ลายบาติกเหมือนด้านบนเลยค่ะสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่มเอยนี่เป็นไงสวยหรือว่าจะเป็นหมอนตรงนี้ก็สวยงามมากๆนี่ผ้าพันคอก็มีจ้ะช่วงนี้ช่วงปีใหม่ด้วยการซื้อของฝากผู้ใหญ่นะจ๊ะฉันบอกเลยว่าแบบนี้ทั้งรักทั้งหลง
แต่เขาไม่ได้ขายแค่นี้นะจ๊ะเขามีเครื่องประดงประดับด้วยฉันขอเดินดูนิดนึง
สวยมากๆจริงๆประณีตงดงามทันสมัยฉันบอกได้เลยว่าทันสมัยมากๆนะคะหนูคลัชที่เหมาะกับชุดฉันวันนี้เหลือเกินนี่ตุ้มหงตุ้มหู อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
อุ๊ยฉันจะบอกฉันมีครัชของที่นี่จ้ะมีที่บ้านจ้ะฉันเคยมา
มาดูแฟชั่นโชว์สมัยห้าปีที่แล้วนะคุณพี่เนาะ
แล้วฉันก็ได้ครัชที่ครึ่งหนึ่งเป็นหนังแท้อีกครึ่งหนึ่งเป็นผ้าไหมไทยสวยมากทุกวันนี้ยังใช้อยู่จ้ะ กระเป๋าขิดทำมาจากไม้ไผ่ สวยงามเนาะอ๋อตรงนี้คือย่านลิปเฮาอ่าสวยงามมินิมอลเข้าได้กับทุกยุคทุกสมัย
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
อ่ะอีกหนึ่งอย่างนะเมื่อกี้เพิ่งนึกได้สดๆ
การที่เรามาซื้อของแบบนี้ถือว่าเป็นของที่ดีมากๆในการเอาไปฝากเพื่อนต่างแดน
หรือพาเพื่อนต่างแดนมาช็อปที่นี่เลยจ้ะรับรองว่าได้ของฝากที่ชื่นชอบแน่นอนแล้วพอเราได้ของเสร็จปุ๊บถ้าเราอยากจะห่อให้เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักทำยังไงนี่จ้ะเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมในโซนของนิทรรศการผ้าศิลปชีพสัญจร
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้
ออกจากพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยนะคะ เลี้ยวขวามานิดเดียวนะคะเจอนิทรรศการผ้าศิลปชีพสัญจรนะคะซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมมากมายนี่มีความเย็บปักถักร้อยอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเป็นการทอผ้าจำลองตรงนั้นนะคะซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะคะนั่นก็คือการห่อของขวัญด้วยผ้าไหมค่ะ
เป็นการช่วยโลกนะคะเปลี่ยนจากกระดาษมาเป็นผ้าอะ
ไป นี่ค่ะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะนี่เราจะห่อกันแบบนี้นะคะซึ่งห่อเสร็จมาปุ๊บจะเป็นแบบนี้คุณพี่สอนหน่อยค่ะด้านบนเข้าหาตัวโอเคค่ะอีกด้านหนึ่งพับเข้าไป มันจะมีความอ่าเป็นยังไงคะ
กลับด้าน
กลับด้านค่ะ
ถูกได้เลยค่ะ
แล้วดูด้านล่างของคุณแจ็คกี้จ้า ด้านล่างจ้า
เป็นแบบ
พับเก็บ แบบใหม่
แจ็คกี้ทำผิดตรงไหนคะคุณพี่ เสร็จปุ๊บความเนาะคุณพี่ อ่าประมาณนี้ให้ปิดทุกอย่างครบแบบนี้นะคะก็สามารถเป็นของขวัญได้แล้วนี่เขามีของให้ด้วยเผื่อจะมัดเผื่อจะเมิดส่วนถ้าสมมติว่าใครอยากจะเอาไปทำนะคะก็เอาไปทำได้ที่บ้านเลือกผ้าได้เลยหรือไปที่ร้านค้าของทางพิพิธภัณฑ์ก็มีผ้าไหมลายบาติกเหมือนด้านบนนะคะและนี่นะคะก็คือผ้าทอสานรักนะคะใครที่อยากลองมาเรียนรู้อยากมาลองมาทำกิจกรรมก็สามารถนะคะนี่เขามีแบบ
ของจริงจึกจึกจักจักได้มันอยู่ในฐานไม่อยากเอาออกมาเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่นะคะหรือว่าถ้าใครชอบการ
ปักถักร้อยฝั่งนี้ก็มีสำหรับผ้าปักสื่อรักนี่สารรักสื่อรักเป็นไงโซนต่อไปนะคะนั่นก็คือโซนสีสันจากธรรมชาตินี่เขาบอกเลยว่า
พืชและวัตถุดิบจากธรรมชาติเหล่านี้ให้สีสันสวยงามอะไรกันบ้างไปหาคำตอบกันนี่พี่ๆก็จะมานั่งบอกว่า
แต่ละอย่างตัวไม่ว่าจะเป็นขนุนฟางคำฝอยคำแสดเนี่ยได้เป็นสีอะไรเหมือนจะเปิดได้นะคะที่ฉันขอเปิดนิดนึงส่วนที่ใช้คือเมล็ดสีที่ได้คือสีส้ม เดาเหรอ ขนุนเปิดมาเป็นสีเหลืองจ้ะ สีน้ำตาลสีเหลืองแน่เป็นไงหรือว่าจะเป็นโซนนี่ค่ะห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะก็จะมีหนังสือนะคะให้เราได้มานั่งอ่านหาความรู้กันนะคะนี่เดินมาอีกหนึ่งก้าวค่ะถึงเลยค่ะมีชุดเสื้อผ้าให้ใส่ค่ะน่ารักน่ารักยังไม่พอนะคะมี prop ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไฮไลท์ของนิทรรศการนี้เลยนะคะนั่นก็คือนี่จ้าเป็นรถเคลื่อนที่แบบนี้นะคะขึ้นมาก็มาสามารถชมนิทรรศการกันได้เออ
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
เดินไปอีกนิดนึงมีต้นกำเนิดม่อนไหมและแมลงทับอยากดูผ้าไหมประดับปีกแมลงทับ อ๋อมี
อ๋อเป็นวงจรชีวิตแมลงทับมาวางไข่ระยะหนอนระยะดักแด้
ระยะแมลงทับปีกสวยจังเลยอ่าใครนะคะอยากจะมาดูนิทรรศการสวยๆมีความรู้แบบนี้จริงๆพาลูกหลานมาด้วยก็ได้นะถือว่าเป็นการทำกิจกรรมน่ารักน่ารักกันนะคะในครอบครัวก็สามารถมากันได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู
ยังไงจ๊ะ
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า
ใครนะคะอยากจะมาทำกิจกรรมเก๋ๆเหมือนแจ็คกี้นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ เขามีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ถ้าออนไลน์เนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook ของ Queen Sirikit Museum of Textile นะคะ อยากจะให้ทุกคนได้มากันจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คือสวยงามมากๆกับพิพิธภัณฑ์ผ้าในพระบรมมหาราชวังแห่งนี้ค่ะ และอย่างที่บอกใครๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยแม่มายากหรือเปล่า หนูไม่ได้มายากเลยนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ รถสาธารณะเขามีลงนะคะที่บริเวณท่าช้างหรือว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เข้ามาเราจะเจอจุดคัดกรองที่บริเวณสนามหลวงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าพระบรมมหาราชวังที่บริเวณประตูวิเศษชัยศรีเพื่อที่จะเข้าพิพิธภัณฑ์ผ้าได้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขาก็มีความปลอดภัยระดับชา plus เลยดังนั้นเราเชื่อมั่นได้ว่าเรามาถึงที่นี่จะปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะ ที่นี่นะคะเปิดเวลา เก้าโมงเช้านะคะ ไปจนถึง สี่โมงครึ่งหรือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องราคาทั้งหมดก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอควรเหมาะมากกับการที่จะพาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเด็กน้อยนะคะ มานั่งดูให้เห็นถึงประวัติศาสตร์บ้านเมืองของเรานะจ๊ะ วันนี้แจ็คกี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ดู อี พี นี้จนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Lady Jackie แบบไม่เรียบร้อยใน อี พี หน้าค่ะ
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู ยังไงจ้า รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า